ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ กำลังพาท่านไปชมสวนลิ้นจี่ที่อัมพวาตำบลแควอ้อม นะซึ่งเขาทำเป็นถนนต้นไม้ถนนชมสวนซึ่งดูแล้วน่าชื่นชมแล้วก็ไปเห็นพี่น้องชาวสวนย่านนั้น เปิดสวนให้เป็นสวนท่องเที่ยวแล้วก็ประทับใจ นะครับแต่จากการไปชมสวนในครั้งนี้ ก็มีข้อคิด หลายอย่างหลายประการที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้ ที่จัดงานเนี่ย ในขณะที่ ศาลากลางจังหวัดนั้นก็เรียกว่าวายไปแล้ว นะก็มีที่วัด ชื่อวัดจินดารามเนี่ยนะครับ ก็เป็นวัดที่เขา ก็จัดงาน ลิ้นจี่ด้วย นะครับเขาจัดตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเมษายนวันที่ผมไปนั้นก็ไปปลายแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบแปดแล้ว นะครับแล้วก็บอกเลยบอกทางวัดจัดเอง อันนี้ที่ผมขอแสดงความชื่นชม และก็เชิญชวนท่านว่าใครว่างก็ไปทำบุญ นะ สร้างกุศลที่วัดจินดาราม เขาใช้ชื่อว่า ตลาดพุทธเกษตรนะพุทธเกษตรเทศกาลลิ้นจี่แล้วก็ส้มโอเขาใหญ่ นะครับเดี๋ยวท่านไปชมภาพ ในเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมทางช่องเก้า อสมทเวลาตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้านะครับท่านก็ไปติดตามชมกันได้ที่นั่น ทีนี้พี่น้องครับ ผมเห็นทางวัดแล้วผมรู้สึกชื่นใจ เพราะอะไรครับเพราะว่า วัด บ้าน โรงเรียน นะบ้านวัดโรงเรียน ที่เราเคยพูดโดยเอาคำย่อบอใบไม้วอแหวนรอเรือ มาอ่านเป็นคำว่าบวร คือบ้าน วัดโรงเรียนเกื้อกูลกันเนี่ยจะเกิดประโยชน์และเป็นข้อดีของสังคมอย่างยิ่ง ตัวอย่างวัดจินดารามเอาละจะมีรูปปั้นอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ใครจะศรัทธาอย่างไรแต่สำหรับผม กราบไหว้พระพุทธรูปก็ต้องถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าและนำมาปฏิบัตินั่นคือหลักใหญ่ของผมเวลาไปวัดนะทีนี้ที่วัดจินดารามเนี่ยนอกจากจะอุทิศพื้นที่ ให้กับ พี่น้องเกษตรกรได้นำเอาผลผลิตมาขายเนี่ยนะ ก็ ทำเป็น หลังคาอย่างดีเลยนะครับ ผมก็ไปเห็นลิ้นจี่ นะหลากหลายราคาแล้วแต่คุณภาพในแต่ละราคาก็เลือกซื้อกันได้เลย ลิ้นจี่เนี่ยเยอะเพราะช่วงไปนะเป็นเทศกาลลิ้นจี่ นอกจากลิ้นจี่เราก็รู้อยู่ว่าสมุทรสงคราม นะฮะผลไม้ขึ้นชื่อลือนามเขาก็คือส้มโอเขาใหญ่ นะครับนะผลใหญ่แล้วก็เนื้อแห้ง รับประทานอร่อย อันนี้ผมเคยไปได้มาครั้งแรก ตอนที่ไปเป็นวิทยากรบรรยายให้กับ โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า ที่จังหวัดสมุทรสงครามตอนนั้นไปเป็นวิทยากรนะฮะเขาก็ให้ส้มโอมาเป็นของขวัญของที่ระลึก ก็ได้กินลิ้มชิมรสอร่อย นะครับนอกจากมีส้มโอเขาก็มีเงาะมีมังคุด แล้วก็ที่เห็นเยอะ แล้วก็ผิวสวยๆนะครับก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้อันนี้เป็นมะม่วงทานผลสุก แล้วก็มะม่วงรับประทานผลดิบก็มี นะเขียวเสวย แล้วก็มะม่วง ผลสุกลูกเล็ก ผิวไม่เหลืองผิวออกเขียวแต่เนื้อในนะเริ่มจะสุกแล้วก็อย่างอกร่อง นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียของอกร่องก็คือลูกเล็ก แล้วก็สุกแล้วดูเหมือนยังไม่สุกเพราะว่าผิวมันออกเขียวหน่อยนะครับนั่นก็เป็นบรรยากาศของตลาดแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำ ร้านขายกาแฟกาแฟเครื่องดื่มเรียกว่าเป็นตลาดครบวงจร ผมนี่จะชื่น อกชื่นใจ แล้วก็ชื่นชอบวัด ที่ได้อุทิศที่ ให้เป็นตลาดของชุมชน เมื่อเร็วๆนี้ มีผู้สมัครสสเขาชวนให้ผมไปให้ทัศนะ ผมก็ยังบอกว่าถ้าท่านใดเป็นสส ท่านต้องนำเอาทรัพยากรที่มีค่าของชาติ คือวัด มาใช้ประโยชน์ให้เกิดกับชุมชน นะฮะ วัดไหนจะมีหน้าที่มีบทบาทอะไร นะครับ นี่ผมเคยพูดกับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รู้จักกัน บอกว่า ถ้าเราตั้งชื่อวัดให้เหมือนกันหมดทั้งตำบล เช่น ถ้าตำบลแควอ้อม ก็เรียกว่าวัดแควอ้อมหนึ่งแควอ้อมสองแควอ้อมสามแควอ้อมสี่ ไปเรื่อยเลย จะดีไหม แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน วัดนี้เป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพร วัดนี้เป็นศูนย์เรียนรู้จัดคนมาฝึกอบรม วัดนี้เป็นศูนย์วิปัสสนา วัดนี้เป็นแหล่งอารยธรรมชุมชน นะ วัดนี้เป็นตลาดธุรกิจค้าขาย แต่ยอดรวมเงินรายได้ของวัดทั้งตำบลน่ะ มารวมกัน และตำบลก็จะมาจัดสรร ให้แต่ละวัดได้เอาไปบูรณะเท่าๆกัน โดยไม่ลักลั่นกันว่าวัดนั้นถูกทอดทิ้ง แต่วัดนี้ มีถาวรวัตถุเยอะแยะมากมาย แล้ววัดไม่ต้องแข่งกัน ทุกวัดร่วมมือร่วมประสานงานกัน อันนี้แม้ถ้าเป็นได้อย่างนั้น ผมก็ว่าดีมากๆ แต่ว่าก็เป็นความฝันของทิดบ้วนบางประมาณนะครับ และที่ชื่นชมมากก็คืออะไรครับ ที่วัดจินดารามเนี่ย เขามีโรงทานครับ โรงทานนี้ก็คืออะไร เขาก็มีเป็นคล้ายๆเหมือนรถ ที่เป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็ มอบอาหารให้กับผู้คนไปรับประทานฟรี ไม่ต้องเสียสตังค์ นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปลิ้มชิมรส ลูกน้องผมเขาก็กิน แกงเขียวหวานเป็ดย่าง ใส่ลิ้นจี่นะ นะก็ใส่ขนมจีน โอ้เขาว่าอร่อยมาก ผมเองก็ได้ไปกินก๋วยจั๊บเพราะผมทานเผ็ดไม่ได้ นะฮะ ก็อร่อย แล้วก็สำหรับคนไม่มีสตุ้งสตัง ก็ไปรับประทานได้ฟรี แล้วก็ในขณะที่ถ้าใครมีสตุ้งสตังนะฮะ ไม่ต้องมาตีค่าว่า ชามละเท่าไหร่ ก็มีตู้เล็กๆไว้สำหรับผู้มีจิตศรัทธา ก็ร่วมบริจาคเลยนะฮะ คนมีมากให้มาก คนมีน้อยให้น้อย คนไม่มีเลยไม่ต้องให้ แล้วสถานที่นั่งรับประทานก็น่า น่า น่ากินเลย นะ ลื่นลมดี มีต้นไทรใหญ่ แล้วก็มีแพ ริม ริมแม่น้ำ นะฮะ ไม่รู้ แม่น้ำสายนั้นชื่ออะไร แล้วก็มีแพที่จะไปทำบุญให้เลี้ยงปลา นะครับ อันนี้ก็ สถานที่ก็ดีใครจะนั่งริมน้ำก็ได้ใครจะนั่งบริเวณนั้นก็ก็เชิญตามอัธยาศัย อันนี้ก็เป็นมหากุศล เพราะวัดคือที่พึ่งพิงของผู้คนในยามยาก นะครับ จะมีติติงอยู่บ้างเล็กน้อยก็คือว่า อันนี้ก็ไม่ได้ตำหนินะก็แล้วแต่คนชอบ คือตรงริมน้ำนั่นน่ะ มันมีต้นไทรใหญ่ แล้วก็มีรากไทรเนี่ยห้อยย้อยลงมาสวยมาก แต่ที่ผมเองส่วนตัวไม่ชอบก็คือว่า เขาก็เอารากไทรเนี่ย มาผูกโบ มันก็เลยเห็นไอ้โบริบบิ้นเนี่ย ไปผูกติดกับรากไทรที่ผมไม่ชอบเพราะว่ามันรู้สึกเป็นการทำลายธรรมชาติถ้าปล่อยให้เป็นรากไทรห้อยย้อยลงมาหมด น่าจะสวยแต่ก็ไม่แน่เพราะบางคนเขาอาจจะชอบ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะวางไว้ใต้ต้นไทรใหญ่ มีรากไทรขึ้นปกคลุมนะผมก็ว่าเอามาพูดในภาพนี้มีความหมายในรายการว่า จะเป็นพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญว่าเมื่อเรากราบไหว้พระพุทธรูป เรานึกถึงพระพุทธเจ้าไหม เรารู้จักพระพุทธเจ้าจริงไหม ถ้าไม่รู้ท่านไปเปิด YouTube ฟังประวัติพระพุทธเจ้าตั้งแต่ต้นจนจบ ฉบับของท่านอาจารย์พุทธทาส ก็จะได้แง่คิดดีๆเยอะแยะ และที่สำคัญกว่านั้น คือเมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้า เราก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า และ แค่รู้คำสอนก็แค่ว่ารู้ธรรมะ แต่ถ้าเรานำเอาหลักธรรมะของพระองค์ท่าน มาปฏิบัติด้วย เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากทุกวัด ว่าวัดไหนพร้อมจะเป็น ป่าชุมชนเป็นปอด ให้กับชุมชนทำเลยครับวัดไหนพร้อมที่จะเป็นแก้มลิงให้กับชุมชนชุมชนน้ำจะไม่ท่วมเพราะว่ามีจุดเก็บกักน้ำน้ำไม่พอมาขอวัดไปใช้ได้นะครับและวัดไหนจะเป็นแหล่งรวบรวมศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมวัดไหนจะเป็นตลาดการค้าเป็นศูนย์เศรษฐกิจให้กับชาวบ้าน ทำอะไรได้ ก็เร่งทำเพราะถ้าชาวบ้านรอบรอบวัด มีฐานะดีมีศรัทธา วัดก็จะเจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นฝากคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนเอาไว้ให้ท่านได้คิดและช่วยกันพัฒนานี่ก็เป็นข้อคิดจากการที่ได้ไปเที่ยวสวนลิ้นจี่ที่อัมพวาตำบลแควอ้อมนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร